สวัสดีครับ อุปกรณ์ในการ พูดคุยกันวันนี้นะครับ กล้วยนะครับ <coughs> ก็ วันนี้ดูข่าวเรื่องพระ ปลัด ตามกระแสสักหน่อยเนาะ <coughs> ครับก็ วันนี้ก็อยากจะคุยเรื่อง คำสอนพุทธเจ้าเหมือนเดิมนะครับผม ก็เรายังเป็นนักเรียนอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็น ภารโรง <laughs> ส่วนมากได้เป็นนักเรียนได้เป็นแค่นักเรียนนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสนะครับสบายสบาย สบายสบาย ก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ <coughs> ผมก็ พระคุณเจ้าแท้ๆเนี่ย ท่านจะมี ดำรง ธาตุขันธ์ยังไงนะครับ ผมคิดว่าท่านน่าจะอยู่ วัดหรือสำนักนะครับ ตั้งแต่ บวชนะครับ จนท่านนิพพานนะครับ นี่คือพระอริยะเจ้าแท้ๆนะครับ สองท่านพูดนะครับ อะไรสอนคนเนี่ยท่านก็ สอน ตั้งแต่ คุณงามความดีนะครับ ตั้งแต่ ท่านบวชนะครับ จน นิพพานนะครับ ไม่มีขึ้นไม่มีลงนะครับ แสดงกลางๆนะครับ นี่คือที่ผม <coughs> ลอง มานำเสนอดูนะครับ ก็3การเดินของท่านนะครับ พระอริยะแท้ๆนะที่ผมกำลัง นำเสนอนะครับ ท่านก็จะเดินเท้านะครับ ไม่มีรองเท้าด้วยซ้ำนะครับ ท่านเดินเท้าเปล่า ตั้งแต่วันที่ท่านบวชจนท่านนิพพานนะครับ ข้อที่5ทรัพย์สินของท่านก็มีแค่ อัฐบริขารนะครับ ตั้งแต่ท่านวันที่ท่านบวชจนท่านนิพพานนะครับ นี่คือ พระแท้ๆพระอริยะแท้ๆนะครับ ที่เรา ก็ พอจะ นึก ไปถึงได้นะครับ ทุกคนก็น่าจะ นึกได้เหมือนผมนะครับ แล้วก็ ทำไมพระคุณเจ้านะครับ พระอริยะแท้ๆนะครับทำไมท่านถึงรักษาวินัยนะครับ ก็คือว่าเพื่อข้อที่1เพื่อเป็นแบบอย่าง สำหรับบัวสี่เหล่านะครับ ข้อที่2เพื่อสืบทอดคำสอน ไว้นะครับ ให้ถึง5 ปี 5,000 ปี หรือมากไปกว่านั้นนะครับ ข้อที่3สอนอย่างไรท่านก็ทำอย่างนั้นนะครับ ไม่เห็นแก่ตัวนะครับ ก็ <coughs> เสนออย่างนี้นะครับวันนี้ <coughs> วันนี้ผมทำงานกะดึกนะครับ ก็ มีเวลาว่าง ประมาณ11 ชั่วโมงนะครับทำงาน13 ชั่วโมง12 ชั่วโมงกว่า13 ชั่วโมงก็ว่าง11 ชั่วโมงนะครับ กลางคืนก็จะเฝ้า หน้าประตูอย่างเดียวนะครับ <coughs> ก็ คืออย่างนี้นะครับ การที่เราสนใจธรรมะนะครับไม่ว่าเราจะยังอยู่ในขั้นตอน เริ่มเรียนรู้นะครับเริ่ม เข้าใจภาษาบาลีนะครับ ก็จะ เหมือนกับว่า น่าจะเป็นบัวที่ยังอยู่ในตมนะ พวกเรา ถ้าเกิดว่า เริ่มศึกษาแล้วก็ ไปหาเรียนรู้ศัพท์บาลีบ้างนะครับก็คือ เสนออย่างนี้นะครับเป็นคำ เสนอเพื่อน ที่มี ใจมาทาง ธรรมะนะครับผม คือเมื่อสมัยพระพุทธองค์นะครับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรานะครับ พระองค์ท่าน ตรัสรู้ใหม่ๆนะครับ ออกสั่งสอนคนด้วยความเมตตานะครับ เมตตาแก่บัวสี่เหล่านะครับ ท่านแจก นะครับแจกนะครับจ่ายธรรม ท่านไม่ได้ เอาไป ทำอย่างอื่นนะครับแจกจ่ายธรรมด้วยความเมตตานะครับ
ป้อมหนึ่งวสองครับ สอง คุณแอนแจ้งมาขยายเวลากลับเป็น4 ทุ่มนะครับ ครับ
เมื่อ พระองค์พระอรหันต์ 1,250 รูปนะครับ มาประชุมกันนะครับ พระองค์ก็ได้ให้โอวาทแล้วก็ให้แยกไปสอนนะครับไปคนละทิศคนละทางนะครับ สอนด้วยการพูดหรือเทศนะครับ แล้วก็เรา ยกตัวอย่างนะครับการ ที่พระองค์เป็น เราเป็นพุทธบริษัทใช่ไหมครับบริษัทพระองค์ก็เป็นบริษัทของ พุทธศาสนิกชนนะครับ ก็ ผมก็อยากจะ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ เห็นง่ายๆหน่อยสำหรับ ผมนี่แหละที่เริ่มต้นศึกษานะครับก็ยังไม่ได้ เป็น อะไรนะครับยังเป็น คน ที่ คนที่โง่คนหนึ่งแล้วก็คนที่ โกรธนะครับ ทั้งโมโหทั้งโกรธนะครับ ก็ยัง มีอยู่มีมากซะด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่า เราเปรียบเทียบ พุทธบริษัทเป็น ยกตัวอย่างนะครับก็คือคล้ายๆโรงงาน ผลิตรถไฟฟ้าสมัยนี้ใช่ไหมครับ พระพุทธองค์ท่านนะครับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านก็จะรู้ ทุกขบวนการผลิตนะครับ หรือ รู้ตั้งแต่ พิธี หรือว่าการที่จะบรรลุธรรม นะครับชั้นสูงนะครับ ก็เหมือนกับว่าพวกเราทำงานในโรงงาน ผลิตรถไฟฟ้าใช่ไหมครับ บางคนเขาก็ เน้นไปที่บางคนนะบางคน เราเข้าไปในทำงานโรงงาน รถไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะแยกแผนกใช่ไหม อย่างสมมุติว่าผมก็เป็นรปภใช่ไหมครับบางคนเขาก็อยู่แผนก ทำพื้นรถยนต์นะครับเขาก็จะรู้แจ้งแทงตลอดเลย เรื่องรู้ การทำพื้นรถยนต์ แค่นั้นแหละ เขาก็ อาจจะ ไปเปิดอู่ซ่อมพื้นรถยนต์ ไปผลิตพื้นรถยนต์นะครับ รู้แจ้งรู้จริงนะครับแต่ว่า ทั้งโรงงานทั้งกระบวนการผลิตเขาไม่รู้หรอก นะครับ แต่เขาบางทีเขาก็ตู่นะครับว่าแค่ทำพื้นรถยนต์เป็นนะครับเขาก็ตู่ว่าเขารู้หมดเขาทำเป็นหมด เปิดโรงงานผลิตรถยนต์ได้สวยๆได้ว่างั้นเถอะแล้วก็ตั้งราคา เนาะ ก็ ยกตัวอย่างอย่างนี้พอจะเข้าใจนะครับผม พอพูด ถึงเรื่องรถยนต์ใช่ไหมครับก็ มัน บางคนเขา ฟังแบบนี้มันรู้เรื่องไงถ้าไปพูดภาษาบาลีกันก็ผม หนึ่งคนพูดก็คือว่าไม่ได้เก่งบาลีขนาดนั้น เพราะว่าตลอดชีวิตผมก็คือว่าผมก็เรียนหนังสือ เรียนจบก็ทำงานนะครับผมก็ไม่เคย ไปบวชเรียน ไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎก ไม่ได้ศึกษาภาษาบาลีมาจนแตกฉานนะครับ ไม่ได้ไปเรียน1 ถึง 9นะไม่รู้ว่า เป็นยังไงด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามี <coughs> ความสนใจนะครับ ในการมา ฝึกปฏิบัติฝึก ฟังนะครับ ก็ค่อยๆมาแกะ มาแคะเอานะครับ ความรู้ก็ ผิวเผินนั่นแหละ ก็อยู่ในระดับ น่าจะเป็นบัวที่อยู่ใต้ตมนั่นแหละครับ ก็พยายามจะโผล่ขึ้นมาอยู่ ไม่รู้จะโผล่ขึ้นมาได้วันไหนนะครับ เอาเป็นว่า <coughs> ยกตัวอย่างเนาะ ก็คือพุทธบริษัทนะครับ บริษัท ผมก็อยากจะยกตัวอย่างไง ว่าผมเป็นแผนกรปภ.เฝ้าหน้าโรงงานนะครับ แต่บางคนก็อยู่แผนกทำพื้นรถยนต์ บางคนก็ทำไฟรถยนต์ บางคนก็ได้บางสำนักก็เป็น ทำเครื่องใช่ไหม บางสำนักก็ทำล้อ บางสำนักแต่เขาแตกฉานไปละคนละแผนก แต่พอเวลาเขา พูดเรื่องรถยนต์น่ะ เหมือนว่าเขารู้หมด รู้หมดรู้จน ขั้นตอนแรกจนผลิตเป็นรถยนต์ขับได้นะครับ แต่ เขาอาจจะเข้าใจผิด กาวตูว่าง่ายๆเถอะที่เขาว่ากันอยู่ทุกวันนี้กาวตูกาวตูน่ะ เอาธรรมะ หรือว่าเอาวิธีการผลิตรถยนต์แล้วก็อาจจะไปตั้งเป็น อย่างสมมติ ยี่ห้อ โตโยต้าใช่ไหม แต่พอคนมีความรู้เรื่องรถก็ไปตั้งโรงงานผลิตเป็นชื่อของตัวเอง อันนี้ก็ มันก็จะเป็นเรื่องที่ สนุกและ ทำรถยนต์ได้ตั้งราคาขายเองเลยนะครับ โอเคก็ วกเข้ามาเรื่อง เรื่องภาษาบาลีสักหน่อยเรื่องศีลนะครับ เน้นที่ศีลข้อ 4กับข้อ5นะครับข้อ4คือมุสา นะครับการโกหกนะครับ บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกนะครับว่าเราจะโกหกนะครับแต่ว่ามันไม่รู้จริงๆไง ไม่รู้มันก็เหมือนโกหกนั่นแหละก็เหมือนกับหลวงปู่ท่านเคยบอกว่า บาปนะแม้แต่คนที่ไม่รู้เนี่ย แต่ถ้าทำแล้วมันก็บาป เหมือนเราไปจับถ่านไฟนะครับ เด็ก ตัวน้อยๆที่เขากำลังคลานเล่น ต่อให้เขาไม่รู้ว่ามันเป็นบาป แต่ว่าถ้าเขาไปจับถ่านไฟมันก็ร้อนมันก็ มือพองเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ ต่อให้เรา คิดไปเองนะสมองส่วนไหนไม่รู้มันสั่งการว่า ฉันเป็นพระอริยเจ้าชั้นสูงแล้วนะ แต่จับถ่านไฟมันก็เหมือนกัน ร้อนเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ก็นี่คือมุสาก็คือไม่ได้ตั้งใจที่กับจะไปโกหกเขาหรอกแต่ว่า ด้วยความที่ว่า อยู่ พูดไปมันไปเข้าข้อนี้ไง แล้วก็สุรา ใช่ไหม ทีนี้เรียนมาหรือว่ารู้มาหรือว่า ข้ามเข่งอยู่กับการปฏิบัติมากๆบางทีมันหลุด หรือมันเสื่อมนั่นแหละที่ผมเคยเล่าคลิปก่อนนะ ก็ไปกินซะ แต่ว่า คิดว่าตัวเองเป็นอริยะเจ้านะแต่ไปกินเชียงชุนอย่างเงี้ยคิดว่า เอ้ยไม่เป็นไรหรอกอริยะเจ้ากินเชียงชุนมันไม่บาปใช่ไหม ก็เหมือนที่ผมบอกเนี่ยถ่านไฟเนี่ย ต่อให้ท่านเป็นอริยะเจ้าเนี่ยมันก็บาปมันก็ร้อนอ่ะ ไอ้บาปไม่บาปก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันร้อนเชื่อผมเถอะ ครับ ผมก็เคยกินเหล้าเบียร์อะไรเนี่ยเชียงชุนเนี่ย
04 ว2ครับ
น่าจะพอเข้าใจเนาะ
4 ว2ครับ
ทีนี้ อ่ะ ตอนนี้ก็เอาแค่เรื่อง
รถกระบะคันนี้เป็นของพนักงานที่เข้ามาตอนก่อนรวมแถวเช้าตอน6
มุสากับสุราแล้วกันเนาะวันนี้เอา เรา
โมงอะพี่
ศึกษาเบื้องต้นนะครับผมก็น่าจะ ผมตั้งใจไว้นะครับถ้าเกิดว่าทำ
ตอนค้างเลยเหรอเนี่ยยังไม่เอาออกเลยเหรอครับเนี่ย
YouTube 10 ปีไม่มีคนติดตามถึง
ไม่แน่ใจว่าไปธุระ
200เนี่ยผมก็เลิก
ข้างนอกหรือเปล่า
ครับขี้เกียจพูด
เดี๋ยวรอดูก่อนนะพี่
ไปหาที่
หนึ่งครับ
ที่ตายแบบที่ตุยใช่ไหมก็ไม่พูดตายใช่ไหมที่ตุยแบบ ร่มเย็นร่มเย็นดีกว่านะครับพูดไปก็ไม่มี ผลดีผลเสียกับใครนะครับมันจะเสียตัวเองด้วยซ้ำมันจะหลงพูดถึง <laughs> มันจะหลุดมันจะเสื่อมนะ โอเคครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบ คลายเครียดนะสบายๆนะครับ อย่างสุรากับมุสากับสุราใช่ไหมวันนี้ผมเน้นแค่2ข้อนี้แหละ บางคนเขาชอบเป๊ปซี่อย่างผมชอบเป๊ปซี่ บางคนชอบเชียงชุนใช่ไหม <laughs> ตามทันไหม แต่ว่าคนที่ชอบกินเชียงชุนน่ะเขาก็แค่ชอบนะเขาก็ไม่ได้ว่าเป็นคนชั่วนะ คนที่กินเป๊ปซี่ก็ไม่ใช่คนดีนะเพียงแต่เขาไม่ชอบเฉยๆไม่ชอบเชียงชุนนะครับ ใช่หรือเปล่า ลอง แต่อย่างนี้ก็คือว่า <laughs> อันนี้ก็ มันจะไอ รถมันจะสีกันหน่อยนะอาจจะต้องทำสีใหม่นะคำนี้นะ ก็คือสุนัขใช่ไหมครับ ผมได้ยินพระท่านพูดตั้งแต่ผมเป็นเด็กอะ่ะ เอานมกับเหล้าให้สุนัขกินนะเห็นไหมสุนัขมันก็เลือกกินนมใช่ไหมอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ สุนัขมันปัญญามันดีกว่าคนเหรอ ใช่ไหม <laughs> มันก็น่าคิดนะท่านยกตัวอย่างมาแต่ละครั้งนี่มันก็สะเทือนเหมือนกันนะ ทำสีใหม่เอาก็แล้วกันนะครับ ก็คิดดูเอาแล้วกันว่า เราคิดว่าเราปฏิบัติธรรมมามากนะเรารู้มากนะ รู้เรื่องพื้นรถอะแต่ว่าเรา ยังไปกินเหล้าอยู่นะเราก็แย่กว่าหมาแล้วใช่ไหม ก็นี่แหละผมถึงว่าอาจจะต้องทำสีรถกันใหม่ในวันนี้ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ต้องยกตัวอย่างขนาดนี้เพราะว่ามันต้องขนาดนี้ไม่งั้น มันสี มันเป็นด่างไงมันด่างๆมันสีไม่สวยอะนะ ก็ ผ่านไปเดี๋ยวไม่แน่ผมก็อาจจะต้องไปทำสีใหม่เหมือนกัน สีผมก็ถลอกเหมือนกัน ครับ ไปทีละเรื่องนะเอาหน่อยๆเอานิดๆนะวันนี้เอาเรื่องมุสากับสุรานะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาเรื่อง อีกสักหน่อยเนาะเรื่อง โมหะราคะโทสะเนี่ย หลวงพระคุณเจ้าท่านบอกว่าโทสะเนี่ยมันโทษมาก แต่มันคลายเร็ว มันโกรธง่ายหายเร็วเนี่ย แต่ไอ้ที่ว่า คลายเร็วเนี่ยมันไม่ทันนะจิตเรามันไว เราโกรธขึ้นมาแล้วเรา มีโทสะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ถ้าใครมีโทสะโกรธมากแต่มันคลายเร็วไงมันเหมือนคนบ้าไง เดี๋ยวพูดดี <laughs> เดี๋ยวด่าเดี๋ยวชม เฮ้ยมันไม่สม่ำเสมอมันเป็นอะไรวะ นั่นแหละเขาเรียกผมจึงตั้งข้อสังเกตว่ามันอริยะปลอมแล้ว มันเหมือนหลงเข้าไปในป่าเนี่ย โอเคครับ เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวผมจะทำสีทั้งคันแน่ โอเค ถ้าเรานึกว่าเราสอนคนจนจบกิจ ได้แท้ๆเนี่ยนะ ท่านลองนึกดูสิ เฮ้ย ทำไมเราถึงกล้าพูดอย่างนี้ มันจริงเหรอนะ ที่เรากำลังคิดอะนะที่เรากำลังทำอะนะ มีหลายๆสำนักนะ ไม่ได้ว่าสำนักใครนะไม่ได้โจมตีใครนะเพราะว่าผมก็กลัวเหมือนกันไม่อยากไปนอนกินข้าวในคุกหรอก ถึงไม่เอ่ยชื่อไง ดีก็ไม่กล้าเอ่ยเดี๋ยวก็หาว่าไปเกาะเขาอีกมันลำบาก ทุกวันนี้มันมีทนายมันมี เราท่องในโลกไอ้อันเนี้ยมันไม่รู้ใครเขามาดูมั่ง แต่ของผมนี่สบายใจได้ ถ้าอีก10 ปีไม่มีคนติดตามถึง200ผมเลิกเอาไว้อย่างนั้นแหละ ไปหาไอ้ ใส่เบ็ดดีกว่าเพราะจะได้กินเอามาทำอาหารได้มั่งไปหาเก็บผักบุ้งดีกว่านะครับ โอเค ก็ <coughs> เดี๋ยวบังคับเพื่อนในรปภ.นี่แหละอีกสักหน่อยก็คงจะครบได้ละ200คน ใช่ไหม เอ๊ะ ทำไม ไม่เมตตาคนทั้งประเทศล่ะ ใช่ไหม ฝากไปถึง เจ้าสำนักในยุทธภพเนี่ยนะครับแต่ท่าน บรรลุธรรมท่านเป็นอริยะ ระดับ สูงสุดแล้วอะ ถ้าท่านทำให้คนจบจิตได้จริงอะ ท่านรออะไรทำไมท่านไม่ทำให้คนทั้งประเทศเขาจบจิตหรือยังไงมัน มีข้อ แต่หรือว่ามีข้อแม้อะไร ใช่ไหม ลองดูนะลองคิดดูนะ ทำไม เพราะว่าคนสนใจเนี่ยบางเพจ บางช่องเนี่ยเป็นแสนนะ คนติดตาม ธรรมะเนี่ย แต่ท่าน พูดเองอะว่าท่านสามารถทำให้คนจบจิตสิ้นสงสัยได้อะ คือท่านไม่ได้พูดตรงๆหรอกแต่ว่าเราฟังดูเราก็รู้แล้วว่าเขามันหมายความว่าอย่างนั้น เขาเล่าสภาวะนิพพานสภาวะ อรหันต์ได้เนี่ยเขาคงจะเป็นแล้วแหละแต่ทำไม เขาไม่มีวิธีเหรอที่จะ สื่อให้คนทั้งประเทศเนี่ยเขาได้รู้แจ้ง มันจะได้สงบทั้งประเทศทั้งโลกเลยไง พอจะ เข้าใจความหมายที่ผมพูดไหม โอเคครับไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร จะทำไปอีกสัก10 ปี <coughs> หรือว่าเรื่องเงิน ก็น่าจะเป็นเรื่องเงินนะ เพราะทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงิน ครับเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ อาจารย์บางสำนักนะครับโอ้โหผมไปฟังแล้วขนาดผม หลับตาฟังตั้งใจฟังนะ ผมก็ โอ้โหลึกมากคำสอนท่านเนี่ยลึก ลึกจนแบบ ไม่รู้เรื่องว่าท่านจะสื่ออะไรท่านสอนแบบไหนนะครับ อย่าง โยมถามหรือว่าลูกศิษย์ถามเรื่องหนึ่งท่านก็ตอบไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับแบบ ไม่รู้ว่ามันจะ เข้าใจกันเมื่อไหร่นะครับแต่ว่า ศิษยานุศิษย์ก็เยอะนะ บางเป็นท่านเป็นฆราวาสนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่า เราจะฟังยังไงเราถึงจะเข้าใจไปกับท่านเนาะ พอดีเราก็ ชอบ แสวงหานะครับสนใจคนที่ กำลัง พยายามนะครับ อาจจะเรียกว่าพยายามช่วยกัน ถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวเองนะ มันก็อาจจะ ระคายเคือง สำนักใหญ่บ้างนะครับ ผู้ที่เป็นอริยเจ้า <laughs> อริยเจ้า17ประเภทที่ผม ยกตัวอย่างไปนะครับคลิปที่แล้วนะ ก็ ไม่เป็นไรนะครับถ้าท่านเป็นอริยเจ้าแท้นะท่านก็คงจะรู้หรอกว่า ควรจะ ทำยังไงกับ ใจของท่านนะครับ เราก็เสนอไปตาม ที่เรารู้นี่แหละเราอยากจะเสนอให้มัน ทุกคนแจ่มแจ้งเราก็ทำไม่ได้หรอกเพราะเรายังไม่ถึง แต่จริงๆไอ้ที่ผมดูนะ เท่าที่ผมดูที่ผ่านตาผมนะผมว่า ก็พอจะ ทำได้นะครับพอทำได้แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าคำพูดทุกคำเนี่ยมันก็วนๆเวียนๆกันอยู่นี่แหละ ที่เขาเรียกว่ายืมภาษาสมมุติมาใช้นั่นแหละ ยืม <laughs> ก็ยืมทุกผมก็เห็นยืมทุกคนนะพระอริยะเจ้าสูงๆ ที่ คิดว่า เป็นนะ ก็ไม่เห็นใครใช้ภาษาอื่นเลยนะภาษาอังกฤษก็มีอยู่ บางช่อง ที่ท่านมีความรู้สูงๆท่านก็สอนเป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ ก็ แต่บางที เรามานั่งเงียบๆนะเหงาๆอยู่เราก็มาคิดเหมือนกันว่า พวกเรามา แสดงอะไรกันเนี่ย บางทีมัน ไม่อายพระอรหันต์ แท้ๆที่ท่านมาแอบส่องดูหรือใช่ไหม เราพูดกันเนี่ยเก่งกัน เกินไปหรือเปล่าใช่ไหม อย่างพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในป่าในเขาเนี่ย เกิดมีลูกศิษย์ท่านเอาโทรศัพท์ไปให้ท่านดูเนี่ยมันก็น่าอายท่านเหมือนกันนะ อะไรก็ไม่ปฏิบัติยัง อยู่ในโลกกระทำแปดกันอยู่ยัง อะไรกันอยู่มันจะเกินไปหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าพระ อรหันต์แท้ๆนะท่านก็คงไม่ถือสาเอาความหรอกเพราะว่ากรรมมันก็น่าจะอยู่ที่พวกเรานี่แหละ ท่านคงช่วยอะไรพวกเราไม่ได้หรอก นะครับ เราก็ต้องรับของเราไปนะครับ ก็ <coughs> นะก็ จะสรุปนะครับว่าเราอยู่ ในโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเนาะนี่ยกตัวอย่างนะเปรียบเทียบนะครับ เรา อาจจะรู้แจ้งเพียงแผนกทำพื้น รถเท่านั้นนะครับ อย่าไป ตู่อย่าไปประมาทนะครับ ค่อย ค่อยไปนะครับ ย้ายแผนกไปศึกษาแผนกอื่นบ้างนะครับ เผื่อจะได้รู้ว่าที่อื่นเขาก็มี ความรู้ มีอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับ โอเค เราเป็นคนดีนะครับ อย่าแสดงอะไรนะครับ ที่ไม่ให้เกียรติพระพุทธเจ้านะครับเช่น การด่าคนอื่นหรือดื่มขณะสอนธรรมนะครับ ถ้าอดได้นะอดไม่ได้ก็ตามนั้นนะครับตามนั้น นายกคนปัจจุบันจะเป็นคนที่เท่าไหร่แล้วเนาะ ท่านรู้ไหม บางคนอาจจะจำไม่ได้นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่จำได้ไหม อาจจะไม่รู้เพราะอะไรเพราะเรามุ่งมั่นที่จะมา ศึกษาธรรมะจนเราลืมนะครับ พระอรหันต์ที่แท้จริงนะครับความ คิดของผมนะครับท่านเป็นตั้งแต่ แรกเกิดเลยนะครับ ดีไม่ดีตั้งแต่ท่านมาจุติในครรภ์ บิดามารดาของท่านนั่นแหละ จนถึงวันสุดท้ายที่ท่าน ยังทรงธาตุขันธ์นะครับ คนที่หลงก็คือคนที่หลงนะครับ ม
06ว2 06
ันเป็นเช่นนั้นแหละครับ บอกว่าไม่เมาเพราะอะไร เพราะว่าเขาหลง นะครับ
ได้อะไร50ไหม
ครับ สวัสดีครับ
กินมา